เก็บเงียบไว้นานหลายปีจนถูกตั้งข้อสงสัย ความจริงเปิดเผย ภณ ณวัสน์ ลูกชายนายทหารมีแม่เป็นอดีตนางเอกเก่าดังระดับประเทศ เป็นพระเอกรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับกระแสความนิยมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม และได้รับคำชมเรื่องฝีมือการแสดงอย่างมากสำหรับพระเอกหนุ่มภณ ณ ณวัสน์ พระเอกหน้าฝรั่งที่เป็นที่หมายปองของสาวๆ เพราะด้วยหน้าตาอันหล่อคมและเสน่ห์ที่มากล้นทำให้หนุ่มพลนั้นเป็นที่รู้จักและเป็นที่ชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่ใครจะรู้ว่าหนุ่มคนนี้นั้นมีความลับที่ไม่เคยประกาศให้ใครได้รู้ทายาทนางเอกดังฮอตแรงเวอร์นาทีนี้ไม่มีใครเกินพระเอกภณ ณ ณวัสน์วัย 22 ปี หรือนายพีทจอมเวียงแห่งตราบาปสีชมพู ละครเย็นเรตติ้งแรงของช่อง 3 ที่ทำเรตติ้งสูงกว่าละครค่ำตอนนี้เสียอีก เรียกว่าออร่าความหล่อใสสไตล์โอปป้าจับมากๆนาทีนี้เพิ่มดีกรีความฮอตแรงขึ้นเรื่อยๆ ลองมาทำความรู้จักหนุ่มพล หรือณวัฒน์ภูพัชนสิงห์กันพลเกิดเมื่อวันที่ 15 มกราคม พ.ศ. 2539 เป็นบุตรชายคนเล็กของพลตำรวจตรีทัศน์ธงศักดิ์ภูพันธสิงห์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลกับชนุตราวิสิตโสพลอดีตนางเอกในภาพยนตร์ดังเรื่องเพื่อนแพง พ.ศ. 2526 และเรื่องพลอยทะเลพลเป็นบุตรคนที่ 3 ของครอบครัวโดยมีพี่สาว1คนและพี่ชาย1คนโดยหนุ่มพลมีหน้าตาคมคายออกแนวลูกครึ่งเพราะว่าคุณทวดเป็นชาวเยอรมันโดยพลสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายประถมระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีและสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังภาควิชาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสมเกียรตินิยมอันดับ 2 เข้าวงการบันเทิงจากผู้จัดการชักชวนด้วยความมีบุคลิกที่โดดเด่นพ่วงดีกรีเดือนคณะวิศวกรรมศาสตร์เดือนสถาบันอีกทั้งยังเป็นผู้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎและยังเคยได้รับรางวัลขวัญใจช่างภาพจากการประกวดหนุ่มสาวดาวเมขลา 2556 และได้รับรางวัลชนะเลิศหนุ่มว้าวในการประกวดมิเนเร่สาววิ้งหนุ่มว้าวปี 2 2558 โดยมีผลงานการแสดงเรื่องแรกคือสายลับสับแอปเมื่อปี 2560 ก่อนที่ปี 2561 จะเล่นเรื่องเล่รักนางซินและตราบาปสีชมพูส่วนในปีหน้า 2562 เตรียมชมผลงานอีกเรื่องของพลคือหน่วยลับสลับเลิฟเรียกว่าดังทั้งบ้านจริงๆไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมหนุ่มคนนี้ถึงมีฝีมือและมีพรสวรรค์ในการแสดงเพราะต้นตระกูลรวมถึงคุณแม่มีดีกรีเป็นนางเอกดังนี่เอง